ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมครับวันอาทิตย์ดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรครับใบแรกครับได้คำว่ามนตรีนะท่านผู้ชมมนตรีเนี่ยการงานของคนวันอาทิตย์ครับแต่ได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับถึงแม้ว่างานนั้นจะมีอุปสรรคปัญหาอย่างไรก็ตามครับคนวันอาทิตย์การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองดีครับเรื่องการเงินครับได้คำว่าราชครูครับระวังรายจ่ายนะครับระวังการเงินที่ติดขัดนะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องเงินของท่านได้ดีครับเรื่องความรักครับท่านผู้ชมช่วงนี้คนโสดนะครับระวังเรื่องความรักระวังเรื่องอารมณ์ใจตัวเองครับระวังไม่สมหวังสมความปรารถนาครับคนมีคู่ระวังมีปัญหามีปากเสียงครับสุขภาพครับคนวันอาทิตย์ครับจะหายวันหายคืนสุขภาพร่างกายจะกลับมาแข็งแรงครับเรื่องของโชคลาภครับเขาบอกว่าให้ทำบุญบ่อยๆไหว้พระบ่อยๆมีโอกาสที่จะมีโชคนะครับคนวันอาทิตย์ครับภาพรวมครับถือว่าคนวันอาทิตย์ดวงดีโชคดีเกิดความสมหวังครับอาจารย์โจจัดให้คนวันอาทิตย์ครับในสัปดาห์นี้นะครับในครึ่งเดือนหลังถือว่าดวงชะตาราศีดีนะครับอย่าลืมทำบุญนะครับด้วยการเสริมดวงนะครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าทำบุญโรงพยาบาลด้วยนะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์ดวงดีโชคดีนะครับ